อ้าว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrayHat Channel นะครับ และวันนี้มาอยู่ผมกับชีวิตที่สามนะครับ สาม อาร์ ดี นะครับ ค่อนข้างยาจุกเลยทีเดียวนะครับ เราจะทำการเปิดบ้านของเราเพื่อรังแกคนข้างบ้านนะครับ ใช่ ด้วยการเปิดเข้า อันนี้ ใครยิงใส่ฮะ อยากโดนเหรอเราอะ ตัวดี โอเค ชีวิตที่สามเราก็มีเงินอยู่ทั้งหมด สี่ล้านกว่านะครับ แต่มันก็ยังไม่พอนะครับสำหรับการ เอิ่ม เรามาที่นี่ทำไมวะ ไม่ อะไรมันเพิ่มพงเพิ่มเพื่อน ระเบิดเนี้ยง่อยมากเลย มันแค่ทำการหยุด อ่า ชั่วคราวนะครับ เวลาเดินไป แป๊บเดียว ปืนนี้สิดี มันเป็นปืนระเบิดน่ะ อันนี้เราก็ทำการอัพไป อืม สุดยัง อันนี้เติมบักเนาะ อ๋อ โอเค เราก็จะไปอัปเกรด ผมพยายามเก็บให้ถึงประมาณเท่าไหร่ สิบล้านมั้ย เพื่อที่เราจะได้ ไข่เขายิงใส่นักหนานะ อุ้ย แม่งยิงใส่หน้าตัวเอง มันยิงออกทีละสามนัด เราแสดงว่าเพื่อนปะเนี่ย มันเข้าบ้านเราได้ ใช่ไหม ไม่ เราอยู่คนเดียว แต่มันเข้าบ้านเราไม่ได้ แสดงว่ามาโดนสายไฟ สายเลเซอร์ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน ข้างล่างก็จะเป็น พื้นที่ที่เราทำการอัปเกรดนะ อันเนี้ยมันเป็น ถ้าผมจะหยิบให้ดู มันจะเป็น บาริเออร์ เอาไว้กันชั่วคราว แต่มันก็หายแป๊บเดียวเอง นี่ผมทำการอัปเกรดตรงนี้อยู่ ค่อนข้างใช้เงินเยอะเลยทีเดียว เชียวละ ซุป อืม อัปเดต สิบเจ็ดจุดห้า ล้าน แล้วก็ตรงนี้เราก็อัพขึ้นมาแล้ว สี่สิบ ล้านเนี่ย ผมต้องเก็บ สี่สิบ ล้าน <laughs> ปลดล็อก ยี่สิบ ล้าน สิบห้า ล้าน สิบห้า ล้าน เออ ยี่สิบ ล้านพอ พอได้อยู่ เพราะอันนี้ใช้ไปประมาณ ยี่สิบ มั้ง หรือไม่ก็ สิบห้า แถวๆนี้แหละ ค่อนข้างจะแดกเงิน <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ อืม โวนมแชง ไม่รู้เป็นปืนหรือเป็นอะไร ไม่แน่ใจ แต่ถ้าตรงนี้ต้องเป็นแบบเกิดสี่รอบถึงจะได้รูปปั้น แล้วก็ไฟน้ำท่วมก็น่าเป็นปืนพ่นไฟเหรอมั้ง กำเนิดเครื่องทำไฟฟ้าก็น่าจะเหมือนข้างบนตรงจรวดอะเออ แล้วก็เกาะตัวไอ้เนี่ยนะเว้ยเราจะอึดถึกทนนะ แต่การเก็บสี่สิบล้านยี่สิบล้านมันค่อนข้างจะเอ่อ โหดอะ โหดปะล่ะโหดโหด ค่อนข้างใช้เวลานานเลยล่ะสี่สิบล้านตอนนี้เราจะมีสี่ล้านกว่าอัพไปโอ้ เหนื่อยว่ะอัพเกมนี้ผมบอกเลยยิ่ง ถ้าไม่เติม Robux อะคือแบบถ้าเราซื้อเนี่ยหกสิบมันก็คอยเก็บเงินให้เรื่อยๆ มันก็ดีสำหรับถ้าจะอัพอันแรกผมแนะนำอันนี้ นะ ซึ่งผมไม่อัพไม่มีตังค์จน <laughs> จน จนจริงๆนะไม่ได้พูดตลกนะ เออหนังสายพานลำเลียงไม่มีความจำเป็นอ่ะเพราะนี่มันคือชั้นบนแล้วมันไม่มีอะไรแบบ เงินกระเด็นกระดอนไปไหนหรอก อันนี้นะครับก็พามาดูว่าระดับสาม มันมีอะไรยังไงเขาลงไปยิงกันข้างล่าง จงตายด้วยน้ำมือของข้าซะดีๆ ปืนโกงเนี่ยไอ้ปืนเนี่ยแต่มันยิงได้แค่สามนัดไงมันกระจอก เก่งมาจากไหนก็แพ้ปืนของฉันหมดแหละ เลือดไม่ขึ้น ปืนนี้คือปืนโกงครับตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยปืนเนี้ยโกงสุดละ ปืนแบบไอ้ เอ็ม หกสิบ โง่ๆนั่นน่ะสู้อันนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำอันนี้มัน damage แรงมากประมาณ สาม สี่ ห้า นัดก็ตายแล้ว แต่ต้องยิงโดนนะเห็นนะประมาณ สี่ห้า นัดอืม จำไว้ปืนเลเซอร์เนี่ยที่สุดของที่สุด ยืนโง่ๆอะไรตรงนี้ตาย เขาวิ่งเข้าบ้านแล้วเขาไม่สู้แล้วโอ้เขาสู้ไม่ได้โอ้เขาไม่ไหวเขาไม่ไหว ช้าไอ้หนุ่มช้า ปืนแกล้งคนที่ดีที่สุดแต่ถ้าเจอปืนกลสองคนลุมสู้ไม่ได้นะผมบอกเลย มีคนพยายามสร้างโน่นนี่นั่นโน่น อยู่ตรงโน้นยิงต้อนรับหน่อย <laughs> ยิงต้อนรับ <laughs> ยิงโคตรไกลอะผมบอกปืนเนี่ย นี่นี่ สร้างไปเลยเออไปเด มาเดไอ้จริงก็ยิงมา แต่มันหมดใครยิงใส่หัวเราจะเอาอะ พี่ปืนระเบิดนะไอ้หนุ่ม อุ้ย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 เขาสู้เขาสู้อุ้ย อัดหน้าตัวเอง ตาย <laughs> เราเราเล่นกันแบบแฟร์ๆใช่แฟร์ๆเราอยู่ข้างในบ้านอ่ะใช่เราอยู่ในบ้านเราเล่นกันแบบแฟร์อยู่แล้ว โอ้มันตายแล้วว่ามันยิงชิงตายโอ้มันอ้อมมาอุตส่าห์อ้อมมานะ ขับไล่ด้วยปืนกล <laughs> โคตรชั่วเลยผมบอกเลยใครแบบใช้ปืนนี้ไล่ยิงชาวบงชาวบ้านอะชั่วมาก ชักเงยหน้ามาทำไมกลับบ้านไป ไอเด็กน้อย <laughs> เกมแกล้งเด็ก โอเคนะครับ อันนี้ก็พามาดูว่าชีวิตที่สามกับการเก็บเงิน สี่สิบห้าสิบ ล้าน อนาถ <laughs> อนาถ